สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อ ห้า กันต่อนะครับ ข้อ ห้า บอกว่าจงเขียนสมการวงกลม x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ลบ หก วาย ลบ ห้าสิบสี่ เท่ากับ ศูนย์ ให้อยู่ในรูปมาตรฐาน และจงอธิบายว่าต้องเลื่อนวงกลมที่มีรัศมียาวเท่ากับรัศมีของวงกลมที่กำหนดให้ และมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดอย่างไร จึงจะได้วงกลมที่ กำหนดให้ข้างต้น อันนี้คือ รูปแบบทั่วไปนะครับ รูปแบบทั่วไปก็จะเขียน x กำลังสองบวกอะไรครับ บวก y กำลังสองบวก ax เนาะ แล้วก็บวก by บวก c เท่ากับศูนย์นะครับ อันนี้เราได้แบบนี้ เพราะฉะนั้น หา h นะครับ ผมใช้สมการนี้เลยเนาะ ผมใช้สูตรนี้เนาะ h เท่ากับลบ a ส่วนสอง เอ่อ k มีค่าเท่ากับลบ b ส่วนสอง r กำลังสองมีค่าเท่ากับ h กำลังสองบวก k กำลังสองลบ c อันนี้ก่อนนะ a ก็คือสองก็จะกลายเป็นลบสองส่วนสองมีค่าได้เท่ากับลบหนึ่ง ส่วน k k มีค่าลบลบหกส่วนสอง k ได้สามโอเคไหมครับ r กำลังสองเนี่ย มีค่า h กำลังสองก็คือลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองบวก สามทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ ลบด้วยวงเล็บลบห้าสิบสี่นี่เนาะ เราก็จะได้ r กำลังสองมีค่าเท่ากับหกสิบสี่ r มีค่าเป็น แปดหน่วยโอเคไหมครับ อ่ะดังนั้นเราจะได้วงกลม นะดังนั้นเราจะได้วงกลม h ที่ลบหนึ่ง k ที่สามโอเคปะ สมมติ อ่ะขอย่อก่อนเนาะ แบบนี้ละกัน ต่อมา เราต้องการวาดวงกลมนะครับอ่ะสมมติอันนี้ นี้ระบบพิกัดฉากให้ตรงนี้เป็นจุดกำเนิดนะครับศูนย์ ศูนย์โอเคปะแล้วก็ศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยครับอยู่ที่อะไรครับลบหนึ่งกับสามลบหนึ่งกับสามก็จะอยู่บริเวณฝั่งนี้ นี่นะครับ ลบหนึ่งแล้วก็สาม โอเคปะ แสดงว่าวงกลมสีดำนะครับอยู่ตรงนี้ อ่ะถ้าเกิดเราจะเลื่อนวงกลมมาที่จุดกำเนิดเราก็จะเลื่อนมา ตามเส้นนี้ นี่ครับ เห็นปะเลื่อนให้มันอยู่ตรงนี้ แสดงว่าเลื่อนยังไงล่ะครับก็คือ เลื่อนไปทางขวา หนึ่งหน่วยโอเคป่ะ เลื่อนบวก x หนึ่งหน่วย เนาะ เลื่อนบวก x หนึ่งหน่วยแล้วก็เลื่อนลง นี่นะครับ เลื่อนลบ y สามหน่วย วงกลมก็จะไปอยู่ที่จุดกำเนิด โอเคไหมครับ วงกลมก็จะสามารถไปอยู่ที่จุดกำเนิดได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้สมการ ที่เราจะได้เป็นสมการวงกลมก็คือ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย y ลบสาม ทั้งหมดกำลังสอง มีค่าเท่ากับหกสิบสี่นะครับก็คือ r กำลังสองนั่นเอง อ่ะอันนี้คือคำตอบของข้อที่ห้าครับ